大家好欢迎来到 Auto Crazy วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับรถยอดนิยมในประเทศไทยอย่าง Toyota Vios ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความคุ้มค่า ความประหยัดและความเชื่อถือได้ซึ่งเป็นหนึ่งในรถยนต์ซีดานที่ขายดีที่สุดในกลุ่มตลาดรถยนต์ขนาดเล็กของไทย Toyota Vios ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รุ่นแรก จนมาถึงรุ่นปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายใน ไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์แต่ยังรวมไปถึงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองใหญ่ และความประหยัดที่ทุกคนต้องการ มาเริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์ Toyota Vios รุ่นใหม่มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมให้ความรู้สึกสปอร์ตและพรีเมียม กระจังหน้าถูกออกแบบให้ดุดันขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางคืน รวมถึงไฟท้ายที่ดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยว เสริมความรู้สึกหรูหราแต่ไม่เวอร์เกินไป ล้ออัลลอยก็มีลวดลายสวยงามขนาด สิบหก นิ้วที่ช่วยให้รถดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Toyota Vios ได้รับการออกแบบให้เน้นความกว้างขวางและใช้งานง่าย โทนสีห้องโดยสารดูเรียบหรูการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ก็ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวหน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก พร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยที่ใช้งานง่าย เทคโนโลยีความปลอดภัยของ Toyota Vios ก็ไม่ได้น้อยหน้าใครระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ มีมาให้ครบรวมถึงระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ และยังมีถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งช่วยปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ มาดูกันที่สมรรถนะของ Toyota Vios กันบ้างเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหก แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ ซี วี ที ที่ให้อัตราเร่งต่อเนื่องและประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม เหมาะกับการขับขี่ในเมืองที่ต้องเจอทั้งรถติดและถนนที่แคบ ช่วงล่างของ Vios ก็เซตมาค่อนข้างนุ่มนวลรองรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันได้ดี ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองที่มีหลุมบ่อหรือการขับทางไกลที่ต้องการความนุ่มสบาย เสียงรบกวนในห้องโดยสารถือว่าน้อยยกว่าที่คาดเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Toyota Vios มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาดใหญ่พอสำหรับกระเป๋าเดินทางหรือของใช้ครอบครัว อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันอย่างมากโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรทำให้เหมาะสำหรับทั้งคนทำงานนักศึกษาหรือแม้แต่คนที่ขับรถรับส่งผู้โดยสารในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพง อะไหล่หาง่ายและศูนย์บริการทั่วประเทศทำให้ Toyota Vios เป็นรถที่ใช้งานได้นานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแฝงในระยะยาว โดยรวมแล้ว Toyota Vios เป็นรถที่ให้ความสมดุลระหว่างความสวยงาม เทคโนโลยีที่เพียงพอสมรรถนะที่เหมาะกับสภาพการจราจรในเมือง และการใช้งานที่ไม่จุกจิกเกินไป ทั้งหมดนี้มาในราคาที่จับต้องได้และยังมีความน่าเชื่อถือสูงตามสไตล์ Toyota หากคุณกำลังมองหารถซีดานขนาดเล็กที่ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย Toyota Vios คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Crazy เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และข่าวสารในวงการยานยนต์ สวัสดีครับ หากต้องการสคริปต์เวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือแบบมีภาพประกอบช่วยเล่าเรื่อง ก็แจ้งเพิ่มเติมได้นะครับ